คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ ขายดีจนเจ๊ง เพราะบริหารจัดการผิด ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ทำงานเองทุกสิ่งทุกอย่าง ธุรกิจนั้นเจ๊งทันที เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะทำให้ธุรกิจเติบโตได้ง่าย คุณต้องเซตระบบโดยที่ตัวคุณไม่ต้องเข้าไปทำงาน สี่ขั้นตอนธุรกิจโตไวสำเร็จระยะยาว การที่ทำธุรกิจอะถ้าเกิดคุณมีสี่วิธีนี้ธุรกิจคุณจะเติบโตได้เร็วมากๆเลย ข้อที่หนึ่งเลยคือ ธุรกิจของคุณต้องแก้ไขปัญหาให้กับผู้คน ยิ่งปัญหาใหญ่ๆที่คนอื่นแก้ไม่ได้ ที่คนอื่นทำไม่ได้ แต่คุณทำได้ นั่นหมายถึงเม็ดเงินมหาศาลที่คุณจะได้รับ เพราะฉะนั้นในการที่เราทำธุรกิจธุรกิจจะเติบโตสำเร็จระยะยาวได้ คุณต้องรู้ว่าปัญหาของลูกค้าคืออะไร คุณต้องไปช่วยเหลือเขา สินค้าของคุณต้องไปตอบโจทย์และแก้ไขปัญหาบางอย่างให้กับเขา สังเกตง่ายๆเลย ธุรกิจบางธุรกิจประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่เลย เพียงแค่ทำในบางสิ่งบางอย่างที่คนอื่นทำไม่ได้ ข้อที่สอง ขยายได้ง่าย บริหารจัดการได้ง่าย เช่นถ้าเกิดคุณไปทำธุรกิจอะไร โมเดลธุรกิจนั้น เวลาจะขยาย เวลาจะเติบโตต้องลงทุนมหาศาล มีขั้นตอนเยอะแยะมากมาย ถ้าระบบที่มันยากๆที่มันขยายยากๆที่มันเติบโตยากๆมันจะทำให้ธุรกิจคุณย่ำอยู่กับที่หรือถอยหลังลง เหมือนตอนที่ผมทำธุรกิจวัสดุก่อสร้าง สิ่งที่เราทำคือธุรกิจจะเติบโตได้ ผมต้องกู้แบงก์ต้องมีเงินทุนหมุนเวียนมากพอ พอผมจะขยายเพิ่ม ผมก็ต้องไปกู้เงินเพิ่ม ผมก็ต้องไปลงทุนเพิ่ม ต้องไปลงทุนเครื่องจักรเพิ่ม นั่นคือการที่ผมขยายมันเติบโตได้ยากมากเลยแต่ในการที่ผมทำธุรกิจออนไลน์ ผมขยายโดยการที่ผมหาสินค้ามาขายเพิ่มเติม ในการที่ผมอัดงบโฆษณาเพิ่มเติม หาทีมขาย หาเซลล์เพิ่มเติม ปกติมีเซลล์สิบคนทำยอดขายได้หนึ่งร้อย ผมก็แค่เพิ่มเซลล์เข้าไป ผมก็แค่เพิ่มสินค้าเข้าไป เพราะฉะนั้นธุรกิจอะไรที่ขยายได้ง่าย ที่สเกลได้ง่าย นั่นจะประสบความสำเร็จได้ระยะยาว ข้อที่สาม ให้ระบบทำงานแทนคุณ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ทำงานเองทุกสิ่งทุกอย่าง โดยที่คุณไม่ได้พึ่งระบบเลย วันใดวันหนึ่งเกิดคุณเจ็บป่วยขึ้นมา เกิดคุณไม่อยู่ขึ้นมา ธุรกิจนั้นเจ๊งทันที หรือคุณลองสังเกตชายสี่หมี่เกี๊ยว สังเกตเจ้าของเซเว่น เจ้าของไม่ต้องทำเองเลย แค่วางระบบเอาไว้ แค่เซตระบบเอาไว้ และธุรกิจมันก็ขยายได้ง่าย ขยายจากการบริหารจัดการจากการวางระบบ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะทำให้ธุรกิจเติบโตได้ง่าย คุณต้องเซตระบบโดยที่ตัวคุณไม่ต้องเข้าไปทำงาน โดยที่ตัวคุณออกแรงน้อยที่สุด และคุณเอาหัวสมอง เอาความคิดไปคิดขยายธุรกิจไปคิดหาไอเดียเพิ่มเติม ข้อที่สี่ สินค้าต้องกำไรเยอะในการที่คุณคิด งบดุลขาดทุนและกำไร ในการที่คุณหาสินค้ามาขายหนึ่งตัวที่ผมบอกว่ากำไรต้องเยอะ เพราะบางครั้งผมเคยพลาด เมื่อก่อนตอนที่ผมขายวัสดุก่อสร้าง ประตูหนึ่งบาน ผมคิดว่ากำไร ห้าสิบ บาทกำไรร้อยบาท นั่นก็คือกำไรแล้ว แต่หารู้ไหมกำไรขั้นต้น ผมต้องไปหักกับค่าใช้จ่าย ไปหักกับค่าส่ง ไปหักกับค่าดูแล ไปหักกับค่าบริการ หักกับค่าพนักงาน สุดท้ายแล้วติดลบ สุดท้ายแล้วขาดทุน ปัจจุบันนี้มีสินค้าเยอะแยะมากมายเลยที่ทำให้คุณสามารถที่จะเอามาขายได้ คุณเลือกหาสินค้าอะไรที่มันกำไรเยอะๆ ถ้าสินค้าอะไรที่มันกำไรเยอะๆ นั่นคือคุณสำเร็จไปมากกว่าครึ่งทางแล้ว เพราะจุดคุ้มทุนมันจะต่ำ จุดคุ้มทุนที่คุณขายแล้วจะมีกำไร คุณไม่จำเป็นต้องขายอาศัยจำนวนเยอะๆ คุณขายแค่ไม่กี่ชิ้น คุณก็สามารถที่จะทำกำไรได้แล้ว คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ ขายดีจนเจ๊ง ขายดีมากเลย แต่ธุรกิจเจ๊ง เพราะบริหารจัดการผิด ธุรกิจขายดีเห็นมียอดขายเข้ามาเรื่อยๆ หรือลูกค้าเข้ามาเต็มเลย แต่งงทำไมพอสิ้นเดือน ไม่รู้ว่าเงินหายไปไหน ไม่รู้ว่าทำไมขายดีแต่ไม่มีกำไรเกี่ยวกับการบริหารจัดการทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณเอาโมเดล สี่ โมเดลนี้ไปลงมือทำธุรกิจคุณจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือได้อย่างแน่นอนเลย ผมเคแมนครับ เด็กช่างร้อยล้าน